สภาวะปัจจุบัน ศาสนาพราหมณ์เทพที่ใหญ่ที่สุดเหมาะกับมนุษย์คนปัจจุบันที่สุด
คือพระพิฆเนศ
พระคเนศวรหรือพระพิฆเนศ
อืม อืมพระพิฆเนศวร
อ่าแล้วก็พระพิฆเนศวรเนี่ยหรือพระพิฆเนศเนี่ย กับประเทศไทยที่เห็นชินตาที่สุดในยุคกรุงรัตนโกสินทร์คือตากรมศิลปากร
อ่าใช่ใช่
อืม
อ่า
ใช่
ที่มีในสมัยรัชกาลที่หก
ใช่
อ่า ที่ ศิลปากรกับพ่อช่าง ในสมัยก่อน เสาชิงช้าไม่เคยสร้างพระพิฆเนศ เพราะว่าศาสนาพราหมณ์บอกว่าการทำพระคเนศวรเนี่ย ถ้าหล่อมาแล้วเกิดชำรุดแตกหักเสียหาย
อืม อืม
เขาก็จะไม่ซ่อมเขาจะไว้งั้นเลย
อ๋อซ่อมอะไรไม่ได้
อ๋อ
ซ่อมก็ไม่ได้ทำลายก็ไม่ได้
ทำอะไรก็ไม่ได้ด้วย
ทำลายก็ไม่ได้
อืม
พระคเนศวรเนี่ยเป็นเทพที่สูงมาก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพราหมณ์จริงๆจะไม่ค่อยทำ
เพราะว่าทำมันทำอะไรไม่ได้ซ่อมก็ไม่ได้แก้ไขอะไรไม่ได้
ถ้ามึงเอาจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์กูเคยพูดไปเลยว่า อย่ายุ่งเลย
อืม
อันตรายมาก การที่มึงหล่อพิฆเนศไม่มีหัวหมายถึงว่าดวงกำลังตายแล้ว
เออว่ะ
อืม
การที่มึงหล่อพิฆเนศไม่มีแขนออกมาหมายถึงว่าลูกมึงอาจจะตายได้
อืม
บริวารมึงอาจจะเสียหายได้
อืมอืม
การที่มึงหล่ออาวุธพระพิฆเนศสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดหาย
ไม่ติดอืม
เรื่องนั้นแหละมันจะหายไปจากชีวิตมึง
โอ้
ทางที่ดีไม่เสี่ยง
อย่าไปยุ่งกับมันเลยง่ายที่สุด
ถูกจริงๆแล้วเนี่ยการทำพระพิฆเนศวรสำหรับพราหมณ์จริงๆอันตรายมาก
เขาถึงไม่ค่อยทำกันใช่ไหม
ถ้าคนรู้จริงเขาไม่ทำอ่ะเขาก็ไม่ค่อยเอากันนะแต่กูบังคับช่างเลยถ้าไม่มั่นใจห้ามหล่อเด็ดขาด
อ๋อ คือกูบังคับเลยเนี่ยอย่า
บังคับเลย กูบังคับช่างเลยถ้าคิดว่าไฟไม่ถึงแล้วจะทำให้น้ำทองวิ่งไม่ดีนะอย่า
ไม่ไม่เอาเลย
เทียนอันนี้ถ้ามีการแตกหักเสียหายขึ้นมาเอาไม่เอาเลย
ไม่เอา ทำใหม่เลย
อ่าแล้วกูก็อธิบายช่างเงี้ย โอ้ยจานมันขนาดนั้นได้เหรอผมหล่อไปหลายองค์แล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
อ่าบอกไม่รู้นะ
อืม
คุณจะหล่อพระพิฆเนศจากตำราไหนคืออาจารย์แขกไม่รู้
เออไม่รู้แต่ถ้าทำให้ผมเนี่ย
แต่ถ้ามึงหล่อตามตำราอาจารย์แขกเนี่ยเราบอกเลยเนี่ยเอามวลสารไปกองช่างตกใจอุ้ย จานเอาเงี้ยกับตำราผมเขาระบุแบบนี้เลย
ผมจะอมภาษาไม่ให้เขาเลยนี่ใช่อาจารย์
เราไปควบคุมยืนเลยตั้งแต่หล่อชนวนมวลสารก่อนเลย
อืม เพราะอาจารย์กลัวว่าหล่อไม่ติดขึ้นมา
ใช่ ไล่ขี้ขี้ตะกันที่อยู่ในโลหะจนใสปิ๊งเลยนะ
อืม
เพราะว่ามีมีขี้ตะกันแม้แต่เม็ดเดียวก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้
ไม่ ไม่ติด
ไม่ติดได้
อืม
แล้วก็การที่เราทำขึ้นมาเนี่ยถูกต้องตามตำราทุกประการ
อืม
ตามหลักที่ตำราบันทึกอาจารย์บอก ศิลาจารึกมีพูดถึงทุกขั้นตอนเลย เราสร้างออกมา แล้วก็ เคยเปิดให้สมาชิกจองด้วย
ใช่แล้ว
ใช่
ทีเดียวแล้วกูก็ไม่ให้จองอีกเลย
ถูกต้อง
ใช่แป๊บเดียว
เหตุผลก็คือว่า กูก็ไม่มั่นใจว่ากูจะเสียบได้ตามตำราหรือเปล่าไง
แป๊บเดียว
เคยเคยถึงขั้นว่าครับมึงคืนได้คืนเลยนะกูสั่งทุก
ใช่
ใช่
คนเลยนะ
ใช่คืนยอด
ใครคืนยอดได้มึงคืนเลยนะ
ผมคืนยอดไปแล้วครับ
เพราะกูก็ไม่มั่นใจว่ามึงจะได้เช่ากันหรือเปล่า
ใช่คืนยอดไป
อืม
อ่าเพราะพระพิฆเนศนี่พระคเนศวรนี่เป็นเทพที่สูงมาก
แล้ว อืม
แล้วก็อันตรายที่สุดด้วย
อืม
อืม
เป็นเทพที่สูงและอันตรายมากสำหรับคนสร้าง
อืม
แต่ไอคนบูชาเนี่ยโอ้โหมึงรูปปากเลยคือเทพที่สูงมากและดีที่สุด
คือถ้าทำเสร็จอะรูปปากก็รอผู้ชายอย่างเดียว
อืม ใช่ถ้าได้ไงถ้าได้
คนบูชาเนี่ยสบายเลยดี
อืม
ใช่
มาก
อืม
ถ้าทำสมบูรณ์มาแล้วใครบูชานี่โคตรดี
อืม
อืม
แต่ความซวยจะอยู่กับคนสร้าง
อืมแต่สร้าง
ถ้ามึง
ถ้าสร้างมาไม่
ถ้า
ไม่ดี
ดี
มึงทำไม่ถูกต้อง
อืมใช่ใช่ใช่
อืม
รอมาแล้ว ต่อโค้ดผิด
เอา ก็แก้ไม่ได้
กูก็แยกเลยบอกไม่ต้องยุ่งไว้เนี่ยไม่เอาไปแก้ไขใดๆทั้งสิ้น
เพราะมันแก้ไม่ได้ด้วย
อืมแก้
แก้
ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ขนาดต่อโค้ดผิดกูยังคัดออกมาเลยนะ กูเนี่ยกลัวถึงขั้นว่า ถ้าหล่อตัน เมื่อไหม
อืมอ่า
ในเชิงช่างในเชิงในเชิงช่างหล่อพระ
อ่า
เทปเนี่ยสมาชิกได้ได้ความรู้เยอะนะ
ความรู้เยอะมาก
ในเชิงช่างเนี่ย พระที่มันตันเนี่ย
อืม
เปอร์เซ็นต์แตกหักเสียหายเยอะมาก
เยอะ
เยอะกว่ากวงนี่เหรอ
เยอะกว่ากวง
กวง
เอ้าเหรอ
เหตุผลก็คือทางน้ำที่มันวิ่งเนี่ยพระมันจะหนา
อ๋อเพิ่มมัน
อืม
เนื้อมันอาจจะเข้าไปไม่เต็มเพราะฟองอากาศได้
ไม่เต็ม อ่าเขาไม่เต็ม
ค่ะ
อ่ากูก็เลยต้องคว้านให้กวงที่สุดเท่าที่จะกวงได้
อ๋ออันนี้คือกวง
ข้างในนี่กวงที่สุดเท่าที่จะกวงได้เลย
อืมอืม
เพื่อให้น้ำทองวิ่งให้เสมอ
เพื่อให้มันเข้าให้ได้หมดใช่ไหมอ่า
อ่าต้องให้น้ำทองวิ่งเข้าให้เสมอ แต่พระพิฆเนศกวงไม่ได้
กวงไม่ได้
อ่ากวงไม่ได้
อันนี้ก็เพราะว่าขัดกับที่อาจารย์อีกเพราะอาจารย์ต้องการให้กวงที่สุดเพื่อให้มันสมบูรณ์ที่สุดแต่พี่คเนศกวงไม่ได้อีก
ใช่ อ่ากวงไม่ได้ ใช่กวงไม่ได้ก็เลยกลายเป็นว่า เอ้าในเมื่อกวงไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
อ่าไปเปิดไปถามไปถามครูบาอาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ อ่าแล้วก็ ค้นฟ้าตำราทุกเล่ม การสร้างพิฆเนศวรเนี่ย อ่าในสมัยอดีตเคยมีการทำ อ่าเคยมีการทำแต่เป็นหินทราย
อืม
อืม
เราจะเจอพิฆเนศที่เป็นหินทราย
ค่ะ
อืมอืม
เพราะแกะสลักยังไงก็ไม่หักแน่
อืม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 
อืม
อ่านึกออกไหมเพราะหินมันแข็งมาก
อืม
ยังไงก็ไม่หักแน่เนี่ยคือเหตุผลที่ทำไมเราเจอพวกเทวาลัยเทวรูปสมัยก่อนเป็นหินทราย
อืม
เขากลัวจุดนี้แหละ เขากลัวเกิดการแตกหักเสียหายนี่แหละเขาเลยทำเป็นหินทรายถ้ามึงจะบอกว่าในยุคนั้นไม่มีโลหะในเทวาลัยทุกเทวาลัยมีพระเครื่องสำริดบานเลย
อืม
อืม
มีพระมีทั้งศิวลึงมีนู่นนี่นั่นมีหอกสำริดมีอะไรเยอะแยะมากมาย
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
มีการใช้มนุษย์มีการใช้โลหะมาเป็นพันปีแล้ว
อืม
อ่าตั้งแต่สมัยยุคหินก็มีโลหะแล้ว
อืมใช่
อืม
มีหอกโบราณแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
มีดาบแล้วมีมีดแล้วมีเครื่องสำริดแล้ว แต่เหตุผลเนี่ยก็คือด้วยความเชื่ออยู่เนี่ยเขาเลยไม่ทำกัน
อืม
อืม
วัตถุมงคลหรือรูปคาระรูปรูปเคารพในเชิง
จะ
ศาสนาพราหมณ์เนี่ย ที่แพงที่สุด อยู่ที่ภาคใต้
อืม
บริเวณทุ่งตะโกลาจังหวัด ยะลา อ่าก็คือบ้านท่าศาสตร์สมัยนั้นบริเวณบ้านท่าศาสตร์เนี่ยเป็นเขาเรียกทุ่งตะโกลาก็คือเป็นทุ่งเนินปลูกข้าวเทวรูป
ทุ่งตะโกลา
ที่เจอในบริเวณเนี่ยจะมีราคาแพงที่สุดในโลก
แพ้ที่สุดในโลกเลย
เพราะมันเก่าที่สุดในโลก
อืม
อ่าเป็นเทวรูปสำริดที่เก่าที่สุดในโลกและศิลปะชั้นสูงที่สุดในโลก อ่า กำลังจะบอกว่า ขนาดว่าเจอในทุ่งตะโกลาก็ยังเจอน้อยมากนะ
อืม
แล้วทำไมก็ถึงเจอมาสภาพไม่สมบูรณ์ก็นี่ไง เขาไม่สามารถไปทำอะไรมันได้เลย
อ๋อก็มันมันเขาไม่ซ่อมอ่ะอ่า
ใช่ เทวรูปที่ค้นคว้าและเจอในทุ่งตะโกลาทั้งหมดมีการต่อแขนต่อขา ต่อ
ต่อแขนต่อขา
เออมีการต่อแขนต่อขาปะรอยรั่ว
ที่ที่ไม่สมบูรณ์ทั้งหลายล่ะอ่า
ใช่ เนี่ยถือว่าเป็นการหักล้างความเชื่อ
อืม
อ่าที่บอกซ่อมไม่ได้แต่นี่ซ่อม
อืม
ใช่
อ่า
เนี่ยคือเหตุผลที่ทำไมกูกล้าเพราะกูเจอจากการค้นคว้ากูเองเนี่ย
อืม
ว่ามีการต่อเชื่อมปะ
อืม
โดยใช้เงิน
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 อืม
เพราะเงินเนี่ยมีความเชื่อกับพระพิฆเนศ อ่า มึงจะเคยได้ยินว่า พระใครบูชาพระพิฆเนศห้ามดูพระจันทร์
อ่า
อืม
อ่าเกิดมาจากว่าพระพิฆเนศกินขนมโมทกาจนท้องแตก
อ่าอ่า
อืม
อ่าแล้วก็เอาพญา
เอาไว้อ่ะ
อ่าเสสานาคมาพัน
อ่ามาพัน
อ่าอ่า
รัดท้องไว้พระจันทร์หัวเราะเลยสาป
อ่า
อืม
พระจันทร์ให้มีข้างขึ้นข้างแรม
อ่าอ่า
อืม
อ่าแล้วกูถามว่าเอามาพันแล้วเชื่อมั้งไง
เออ
ไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เชื่อมท้องพระพิฆเนศ
เออใช่
อ่าแต่ศิลาจารึกที่ทุ่งตะโกลามีพูดถึง
มีพูดถึง
มีพูดถึงอ่ามีพูดถึงแร่ชนิดหนึ่งก็คือแร่เงิน
แลกเงิน
อ่าแร่เงินเนี่ยเป็นแร่ที่บริสุทธิ์มากไม่แพ้ทองคำ
อืม
แต่ทองคำเนี่ยอ่าศาสนาพราหมณ์เนี่ยถือว่าเป็นของที่บริสุทธิ์มาก
อืม
อ่า จะไม่เอามาสร้างสิ่งใดๆเลยยกเว้น ศิวลึง
อย่างเดียว
อย่างเดียว
ทำตัวเกิดอย่างเดียว
ใช่ทำศิวลึงอย่างเดียว
อืม
นี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงเราเจอพระพิฆเนศเป็นทองคำน้อยมาก
อืมถ้าไม่ไม่มีเลยเลย
มีในภายหลัง
มี อ๋อภายหลังแต่เมื่อก่อน
ในภายหลังจากยุคของทุ่งตะโกลาในภายหลังมี
แต่ก่อนหน้านั้นไม่มี
ก่อนหน้านั้นไม่มีถ้าเราเจอปุ๊บเราจะเจอเลยว่า
อืม
ทองคำที่เอามาสร้างรูปเคารพเก่าที่สุดเนี่ยอยู่ในยุคของเนี่ยทุ่งตะโกลา
อืม
พอมาในภายหลังก็อยู่ในยุคของเขมรต่ำที่มีการทำเป็นทองคำ
อืม อืมอืม
อ่าแต่เงิน เป็นความบริสุทธิ์ที่รองจากทองค
ครับ
ค่ะ
ำนี่ไงเขาก็เลยเอาเงินมาเชื่อม
อืม
อ่าที่มีเนี่ยศิลาจารึกคราวนี้เนี่ย เราเจอปัญหาตรงที่เราจะต้องทำพระพิฆเนศให้กวง
อืม
อ่าเราทำพิฆเนศให้กวงเราจะต้องอุดพระพิฆเนศ
ครับ
อ่าด้วยเนื้อท่านเองก็คือที่เรามาทำ ก็คือต้องทำฝาขึ้นมาต่างหาก
อืม
แล้วเราไม่สามารถตอกยึดได้ถ้า ตามความเชื่อของพราหมณ์มันต้องเชื่อมด้วยเงินเท่านั้น
อืม
อืม
เอาเงินมาเชื่อม
ถูก เนี่ยคือมูลเหตุที่ว่าทำไมพระพิฆเนศรุ่นนี้เราทำ กวงใส่เม็ดกิ่ง
อืม
อืม
แล้วต้องปิดด้วยฝาเดิมแล้วก็เชื่อมด้วยเงิน
คือทุกองค์เนี่ยเชื่อมเงินหมดเลย
จริงๆเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นต้องมาทำอย่างนี้ก็ได้
อืม
ถ้าเราไม่สนในเรื่องของความเชื่อ
ใช่
อ่าไม่สนตามขั้นตอนว่าต้องต้อง
ใช่
อ่า
ทำไงมันถูกต้องตามพิธี
ง่ายที่สุด เจาะมันไม่รู้ใช่ไหม ก็ไม่ยากเนี่ยกูก็ทำฝาปิดเข้าไป
เออ
อ่า
ต่อก็จบ
ใช่
ถูก
ไม่ต้องเชื่อม
ไม่มีใครรู้เออ
ไม่ต้องเสียตังค์
ใช่
แต่มันไม่ได้ ก็อย่างที่บอกไงกูทำอะไรเนี่ยมันต้องเอาให้ถูกต้องของเขา
คืออาจารย์ทำตามตำราขั้นตอนทุกอย่าง
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาทำแบบนี้ มันเลยทำได้น้อย ทำได้น้อย ทำได้น้อยจริงๆเพราะพิฆเนศนี่ตอกเลขมีสองเนื้อเนื้อหนึ่งคือเป็นเนื้อนวะโลหะมหาชนวนถือเป็นโลหะที่สูงมาก
อ่า
อืม
คือสูงในที่นี้คือกูหมดเงินไปสูง
อ่าหมดเหมือนกันเนื้อเนี่ยแหละแพงมาก
อ่าสูงเนี่ยความสูงของกูคือกูหมดเงินกับเนื้อได้สูงมาก
อ่า
พอเนื้อนวะเนี่ย
อืม
กูก็เลยเรียกว่าสูง
ใส่ทองคำเยอะก็เลยสูง
ถูกต้อง
โอ้โหยิ่งกว่าทองคำทองคำนะบาทไม่เท่าไหร่แต่ตะกรุดดอกหนึ่งแพงกว่าทองคำ
อืม อ๋อ
อ่า
เยอะ
ที่อาจารย์ใส่ตะกรุด
ใช่
อ่าทองคำนี่ยังไม่เท่าไหร่แต่ตะกรุดดอกหนึ่งอะแพงกว่าทองคำเยอะ
เก่าไปด้วยอ่าอ่า อืม อืมอืมอืม
อืม
อ่ามหาศาลเลยคือความสูงของเนื้อกูเนี่ย
อืม อ่าอ่าอ่า
อันนี้กูว่าในเรื่องมูลค่ากูละ
อ่าอ่าอ่า
กูหมดตังค์ไปเยอะ
อ่า
นะกูก็เลยยกให้เนื้อนวะโลหะมหาชนวนกูเนี่ยสูง
อ่าสูง
นะเพราะว่าทำได้ยาก
ครับ
คือคงไม่มีใครบ้าเท่ากูหรอก
อืม
อืม
นะส่วนเนื้ออีกเนื้อหนึ่งเนื้อเทวรูป
เนื้อเทวรูปอ่า
อ่าเนื้อเทวรูปเนี่ย สูงกว่าเนื้อนวะโลหะมหาชนวนเพราะกูหมดตังค์เยอะกว่า
สูงกว่าอีก
เพราะกูหมดตังค์เยอะกว่า
อืม
กูก็เลยยกให้สูงขึ้นไปอีก
เพราะว่าอาจารย์เชิญรูปเก่าทั้งหมดมา
ใช่ตั้งคือเทวรูปทุกสมัยเลย
และ งั้นอาจารย์เอาของ
ตั้งแต่ทุ่งตะโกลา
อ่ากำลังจะถามว่าที่รูปทุกตะโกลา
อ่าตั้งแต่นครปฐมสราวดีเวียงสะชัยยา
โอ้
อ่าบุโรพุทโธ
อาจารย์เทวรูปเก่าของอาจารย์
อืม
อินโด
เนี่ยต้องต้องเป็นพิฆเนศด้วยไหมอาจารย์ถึงได้
ไม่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 เพราะพี่คเนศเขาห้ามทำอะไร
ทุกอย่าง อ๋อห้ามทำลายอ๋อ
ใช่ไหม
อืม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 
ก็เอาวัตถุ อ่า
คือเอาโลหะสำริด
เก่าทั้งหมดมาทำ
อ่าสำริดเก่าทั้งหมดเลย
เท่ากับนี่คือเป็นโลหะสำริดเก่าทั้งหมดเลย
ใช่บางทีก็เป็นกำไรเพราะ
เป็นทอง
อืม
ชื่อดี
อ่าเอา
กำไร
หอกไม่เอา
กำไร ทองไม่เอาด้วย
อ่าอาวุธไม่เอา
คืออาจารย์เลือกเลือกด้วย
เพราะพระพิฆเนศไม่ใช่เทพแห่งการประหัตประหาร
อ่า
อ๋
เทพไม่ใช่
อืม
อ
เทพแห่งการประหัตประหาร
คือเทวเทวรูปคืออาจารย์ส่วนใหญ่เอากำไร
ใช่เอากำไร
อืม
อ่าเอากำไรเท่านั้นนะ
อืมกำไรเท่านั้นด้วยเหรออาจารย์
อ่าเอากำไรก็คือถ้าถ้าเป็นโบราณเนี่ยเอาเฉพาะกำไร
อืม
อ่าเอากำไร แต่อันใหญ่ๆไม่เอา
อันใหญ่ๆไม่เอาอีก
อ่ารัดอกไม่เอา
โอ้โห
มึงจะเห็นพวก รูปผนังปูนนูนต่ำตามเขมรน่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ที่พวกผู้หญิง
อ่า
เทวนารีผู้หญิงอ่ะที่ลำนู่นนี่ฟอสเฟิร์สมึงจะเห็นที่อยู่คอมันใหญ่ๆไหม
อ่า อ่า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 
อ่าอันนั้นมันเป็นเครื่องประดับยศของของการลำไม่เอาเพราะกำไลคอเนี่ยหมายถึงบ่วง
อ๋อ
ว่าสมมติกูเป็นกษัตริย์
อืม
มึงใส่กำไลคอเนี่ย
อืม
อันนี้คือนางใน
อ๋
อืม
อ่านางในไม่เอา
อ อืมอืมอืม
อ่าสมมติ อ่าถ้าเล็กลงมาไอ้นี่เป็นมหาอมาตย์
อืม
อันเนี้ยกำไลเนี่ยคือ
อืม
นางในของมหาอมาตย์
คือประมาณว่าบ่งบอกยศของแต่ละอัน
อืม
ใช่
นั้นอ่ะ
อืมอืม
มันบ่งบอกถึงความต่ำกูไม่เอา
อ๋
อ๋อ
เพราะกูทำของสูงกูไม่ได้เอาทุกอย่างนะ
อ อาจารย์ทำของสูง อ่า
เงินปกติทั่วไป ที่ไม่ใช่เงินพดด้วงไม่เอา
อาจารย์ใช้เพราะเงินพดด้วยอย่างเดียว
เอาเฉพาะใช้เงินพดด้วงอย่างเดียวไม่ใช่ใช้เพราะว่ามันเป็นเงินพดด้วงนะแต่มูลเหตุที่ไม่เอาเงินที่ไม่ใช่มาจากเงินพดด้วงเพราะอะไรรู้ไหม
โอ้โห อืม
เพราะมันมียุคหนึ่งในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเงินขาดแคลนมาก
อืม
นี่คือมูลเหตุที่เหรียญรอห้าหายไปเยอะมาก
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันเหรียญรอห้าถูกทำด้วยเงินมาจากสวิต
อืมเอาไป
อืม
บริษัทโมเน่
หลอม
อ่าก็เลยเอาเงินเนี่ยมาหลอม
ว่าแล้ว
เพื่อไปทำอย่างอื่นคือคือไม่ใช่ว่ากูเอาทุกอย่างไม่ใช่กูเลือกมากนะโอ้โหกูเป็นคนที่โคตรเลือกกับวัตถุมงคลเนี่ยไม่ใช่ที่จะทำก็ทำอย่างปัจจุบันเนี่ยกูเห็นนะ
อืม อืม
คนไปเอาของงมน้ำอ่ะ
อ่า
อ่าไปงมงมเจอ
อ่าก็ของที่ไปซื้อจากพวกดาประดาน้ำมันเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มาทำวัตถุมงคลเนี่ยไม่เอา คือกูเอานะแต่กูเลือก
เลือกเลือก
อืม
อ่า
ของนี่คืออาจารย์อ่ะพูดง่ายๆคืออาจารย์เก็บเก็บมวลสารทุกอย่างแต่จะใช้อะไรอาจารย์เลือกแต่ละอย่างว่าวัตถุมงคลอันนี้คว
เลือก อันนี้เอาไปทำอันนี้ได้
ควรจะใช้อันนี้ได้อันนี้อ่าอันนี้ควรจะใช้อันนี้ได้อ๋อ
อันนี้เอาไปทำอันนี้ได้อ่าใช่ กูทำพระพิฆเนศเนี่ยกูก็แขวนของกูเอง
อืมอืม
ลูกหลานกูก็แขวน
อืม
พ่อแม่พี่น้องกูแขวนหมดนะ
อืมอืม
พระพิฆเนศที่เราสร้างเนี่ยมีสี่กรคือสี่มือ
ใช่
เดี๋ยวจะมาอธิบายวันหน้าว่าสี่มือทำไมถึงมีสี่มือ
อ่าอ่า
ค่ะ
แต่ว่าไม่อธิบายก่อนนะว่าทำไมแต่จะอธิบายความหมายของของที่ถือ
อ่า
อืม
อันเนี้ยมีสี่มือมือบนฝั่งนี้ถือขวาน
อ่า
ค่ะ
ขวานเนี่ยเป็นอาวุธของพระแม่กาลีก็คือพระอุมาปางทุรคา
อ่าใช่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 
เป็นเทพแห่งการทำลายล้างประหัตประหาร
ทำลาย ใช่
พระแม่อุมาจะโมโหและกิ้วมากถ้ายุ่งกับพระพิฆเนศ
อ่าใช่
ถ้าใครไปอ่านประวัติจะรู้เลยยุ่งกับลูกกูนี่มึงโดน
อืม อืม อืมอืมอืม
<laughs>
อ่าก็คือเป็นเทพแห่งปกป้อง
อืมอืม
ที่สูงมาก
ครับ
อ่าทำลายล้างและประหัตประหารได้สูงมาก
ครับ
แล้วก็เป็นมารดาแห่งผู้โอบอุ้มโลก
อืม
อืม
อ่าก็คือถ้ามึงขาดถ้าเมื่อไหร่โลกเดือดร้อนต้องพระแม่กาลีอย่างเดียว
อืมอืม
อืม
อ่าส่วนฝั่งนี้ถือดอกบัวบาน
นี่แหละที่ไม่มี
อ่าเป็นสัญลักษณ์ของพระลักษมี
พระแม่รัศมีอืม
อ่าเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์
อืม
ครับ
อ่านี่คือพระลักษมีไม่เคยประทานพรให้ใครใดทั้งสิ้นยกเว้นพระพิฆเนศคนเดียว
พระพิฆเนศ
องค์เดียว
อ่าเอาดอกบัวมา
อ่า
เอาดอกบัวมามาเป็นตัวสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์
ครับ
มือมือซ้ายล่างถือขนมโมทกะก็คือเป็นขนมที่ท่านโปรดที่สุด
โอ้ ค่ะ
อาจารย์บอกมีกินมีใช้
เป็นการกินที่มีกินตลอดเวลา
มีกินมีใช้ตลอด
อ่าส่วนอีกมือหนึ่งกำงา
อืม
ถืองาตัวเอง
อืม
งาอันนี้คืองาแห่งเกียรติยศ งาแห่งการที่
อืม
เราจะเห็นว่าพระพิฆเนศมีทั้งงาหักและงาไม่หัก
ค่ะ
ใช่
ถ้างาหักแล้วก็คืออ่าเบียศูนย์ซึ่งได้อาวุธจากพระศิวะ
มาตัด
เฟี้ยง อ่าเฟี้ยงเฟี้ยงอาวุธมา
อืม
อืม
ใส่พระพิฆเนศซึ่งด้วยความมีฤทธิ์ของท่านท่านจะหลบก็ได้
อืม
แต่ท่านไม่หลบ ท่านกลับเอางารับเปรียบเสมือนกับว่าอาวุธนี้เป็นของพ่อให้เกียรติ
อ๋อให้เกียรติถ้าหลบก็หลบได้แต่เหมือนเรา
อืม
ไม่หลบ
อาวุธพ่อตัวเอง
ทำให้หยุดก็ได้
เออแต่ไม่ทำ
ถ้าทำให้หยุดเท่ากับว่าตัวเองแสดงความเป็น
ลบหลู่พ่อ
ความยิ่งใหญ่
เหนือพ่ออืม
ลบหลู่บิดาไม่เอา
อืม
ใช้งารับงาหัก
ยอม
ยอมให้งาตัวเองหัก
โอ้
อ่ายอมให้งาตัวเองหักงาที่เอามาถือนี่เปรียบเสมือนกับเป็นสัญลักษณ์แห่งผู้ มีความเคารพ
อืม
อืม
จริงๆแล้วนะก็คือเป็นผู้มีความเคารพพระพิฆเนศไม่เคยเอางานี้ไปประหัตประหารใครใดๆทั้งสิ้นเลย
อืม ถือเฉย
อืม
มึงไปหาดิเคยเอางาไปแทงใครไหม
ๆเออไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
แต่คนบอกเนี่ยเนี่ยคืออาวุธของพระพิฆเนศเลย
อ่าอ่า
โอ้โหมหาเทพขนาดนี้มึงใช้งา มันไม่ใช่มึงคิดกันใหม่ ตั้งแต่สมัยอดีตก็ไม่มี
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นสมัยอดีตเนี่ยพระพิฆเนศไม่เคยมีงาหักด้วย
อืม
อืม
ในทุ่งตะโกลาพระพิฆเนศมีสองงาหมดไม่เคยมีงาเดียว
อืม
มีแค่ที่วัดกลางสงขลาที่มีงาเดียว
อืม
อ่า นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยงาเนี่ยไม่ใช่อาวุธ
ครับ
มึงคิดกันสมัย
ครับ
อืม
แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการที่เป็นผู้เป็นความอ่อนน้อมถ่อมตน เปรียบเสมือนว่าคนโบราณเนี่ยเขาสอนมาเป็นอภิมหาปรัชญา ถึงมีฤทธิ์ แต่กูก็ไม่เอาฤทธิ์กูไปแกล้งใคร
อ่า
อืม
อ่า เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็สูงสุดแห่งศาสนาพุทธก็เหมือนกัน ผู้มีอำนาจเนี่ยถ้าอยู่ในทศพิธราชธรรม อันสูงสุดเนี่ย ก็จะเป็นที่เคารพและเคารพเหมือนการระบบกษัตริย์กษัตริย์เราเนี่ย
อืม ครับครับ
ท่านสูงมากแต่ท่านก็ไม่เคยเอาอำนาจท่านไป
ครับ อำ ข่มเหงประชาชน
ข่มเหงประชาชนเลย
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าท่านเป็นความมีทศพิธราชธรรมไง
ครับ
งานนี่ก็เหมือนกันเปรียบเสมือนกับคนเราเนี่ย คือมีฤทธิ์มีอำนาจในตัวเนี่ยก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำพระพิฆเนศให้สูงบางคนบอกกูไม่เอาอ่ะกูเอาสองงาเลย
อืม
อ่า อันนั้นมึงบ้าพลังเกินไป
<laughs>
กูท้ายมีสองงาก็ได้ มันอยู่ที่เราต้องมีความเคารพต่อผู้ใหญ่
ครับ
มีความเคารพต่อผู้มีคุณ แล้วมันถึงจะยืดคงทนและถาวร
อืม
ครับ
เราก็เลยสร้างพระพิฆเนศเนี่ย มีงา
ครับ
อืม
อ่าแต่งานี่คือแทนด้วยอันนี้ อ่าแล้วก็นั่งอยู่บนดอกบัว อ่าดอกบัวเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งโพธิสัตว์ที่สูงมากในศาสนาพุทธ อ่าแล้วก็จะเป็นบัลลังก์แห่ง อ่าที่ ที่นั่งของเทวีรัศมี
ค่ะ
อ่าก็คือผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สูงมาก
ดูดู
อ่ามหาเทพวันนี้ก็เลยเป็นเทพที่ดีทางเรื่องปัญญา
อืม
ขจัดอุปสรรค อ่าแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ที่สูงมาก
อุดมสมบูรณ์
อ่าเนี่ยคือที่สุด
ครบถ้วน
แห่งพระพิฆเนศ เขาบอกว่าอาจารย์เราเนี่ย อาจารย์พานจินดาเนี่ยท่านเคยพูดว่า แขกเมื่อไหร่ที่นาย สร้างพระพิฆเนศด้วยเนื้อโลหะ ให้นายจำไว้เลยหลังจากนั้นไปนายจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก
อืม
เพราะถ้าเรามาในสายพราหมณ์เนี่ยสูงสุดคือพระพิฆเนศวร
อืม
เมื่อไหร่ที่เราสร้างผู้ที่มีปัญญาเป็นเลิศ เราจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากอาจารย์พูดไว้เป็น keyword
ครับ
แต่ในความเป็นจริงกว่าจะพูดแบบนั้นนะสอนกูมาแม่งแบบโอ้โห คือแบบ จี้กันเลย
อืม
ว่าของทุกอย่างไม่ใช่ของเล่น
อืม
อืม
การที่มึงจะทำเนี่ยคือมึงก็ต้องมั่นใจแล้วอะว่ามึงสามารถทำได้
อืม อืม
ใช่ไหมมึงถึงทำเหมือนกูเนี่ยกูทำปลานี้ขึ้นมาเนี่ยให้กูไปทำอีกรอบกูไม่กล้านะ
ใช่ใช่ อืม
อืม
ถ้าดอกบัวหายเฮียกูก็เชื่อว่ากูต้องสวยแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> ถ้าขวานกูหายกูเชื่อว่าคงไม่มีใครช่วยกูแล้วล่ะ
ใช่ใช่
ใช่
ถ้าขนมกูหายไปแต่เม็ดเดียวเนี่ยกูคงอดแดกแล้วล่ะ
<laughs>
หรือถ้างากูหายไปในอันเดียวเนี่ยกูก็เชื่อว่ากูก็คงไม่มีใครเคารพกูแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
หรือดอกบัวกูหายสักอันเนี่ยกูก็เชื่อว่าคงไม่มีเทพช่วยกูแล้วล่ะ
อืม
อืม
หนูกูหายไปสักตัวเนี่ยบริวารกูคงไม่มีแล้วล่ะ
เออ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นกูก็คงไม่เสี่ยงแล้วล่ะเหมือนกัน
ใช่ ก็ถือว่าทำแล้วพอ
<laughs> กูเอาแล้วเนี่ย นี่คือเหตุผลเหตุที่กูทำไมกูต้องเก็บแล้วไงกูไม่กล้าแล้วถ้าเกิดกูกลับไปทำอีกกูไม่เอาแล้ว
อืม อืม อืม
เทพองค์อื่นไม่น่ากลัวเท่าเทพองค์นี้
อืม
หล่อพระศิวะเสียหายซ่อมได้เพราะพระศิวะลีลาเยอะมาก
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
ท่านขยับเยอะมาก
อืม
อ่าก็คือลีลาท่านเยอะมาก
อ่า
ซ่อมได้
อืม
พระศิวะมีการซ่อมให้เห็นอยู่เยอะมาก
อืม
อ่าอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย จะถามว่าอ่าวัตถุมงคลวันนี้ ดีแค่ไหนมันจะเป็นตำนานอีกตำนานหนึ่งของมันตระสยาม
โหอาจารย์พูดคำนี้โอ้
โอ้
ใช่มันจะเป็นตำนานอีกตำนานหนึ่งของอาจารย์แขกแล้วมันจะเป็นตำนานอีกตำนานหนึ่งของ
โห
วงการการนับถือพระพิฆเนศวร
อืม
แห่งประเทศไทย พอหลังจากนี้ไป อ่าหลังจากนี้ไปเนี่ยคงจะไม่มีใครซีซัวสร้าง
อืม
อ่าหวังว่า
ค่ะ
ควรจะไปศึกษาแบบถาวรก่อน แต่คราวนี้มึงจะเห็นว่าพิฆเนศวรมีสารพัดปางแน่แล้วมันก็จะเอาความคิดมันใส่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 เข้าไป คือราคาเนี่ย
อืม
ไอเนื้อเทวรูปเนี่ย ก่อนหน้านี้เราเคยให้จองหมื่นห้า
หมื่นห้าใช่
ด้วยความที่กูบอกแล้วว่า คือ มันสูงมากก็คือราคาทุนกูสูงมาก
<laughs>
คือกูตรงๆแล้วกูไม่มานั่งตาแหลพวกมึงหรอก
อืม
คือ แล้วกูก็มานั่งคิดไง มันดีหรือเปล่าวะที่กูเอาเอาเอามาบูชาช่วงนี้
อืม
คือ หมื่นห้าน่ะนึกออกไหมหมื่นห้ามันก็ยังไม่ใช่ทุนกูด้วย
อืมอืม อืม
อ่ามันยังไม่ได้ทุนกูด้วยนะแล้วกูเอามาให้บูชาช่วงนี้ซึ่งหมื่นห้าพวกมึงเดือดร้อนแน่
ใช่ใช่
อ่า แล้วก็มันมันมีคนจองอยู่เนี่ยกูก็เลยสั่งให้ให้คืนคืนยอดไป
คืนยอด
อ่าและคราวนี้ อ่าพอมาวันนี้เนี่ย เนื้อเทวรูปเนี่ยกูตั้งใจไว้ให้ที่บูชาองค์ละห้าพันเองนะ
โหสามเท่าอาจารย์ลดลงมา
ลดลงไปสามเท่าเลย
ฮะ
จาก
จากที่เคย
เอารถเหรอ
หมื่นห้า
ให้เช่าหมื่นห้าเนี่ย
ลดลงเหลือห้าพัน
เหลือห้าพัน
ถูกมาก
แต่กูมีแค่เท่าที่บอกนะก็คือมีสามร้อยองค์เท่านั้นนะ
ก็สามร้อยยี่สิบเอ็ดองค์เพราะอาจารย์เก็บ
ไม่สามร้อยอะไรยี่สิบองค์กูเก็บไว้ก่อน
โอ้โห
ให้สามร้อยเลยเอาชัวร์ๆเลยเอาสามร้อยแล้วกัน
อ่าโอเคโอเคครับสามร้อย
อ่าก็คือให้สามร้อย
ครับ
อ่าแล้วก็เนื้อนวะโลหะมหาชนวนเนี่ย
อืม
ก่อนหน้านี้ให้เช่าอยู่องค์ละสองพันก็คงสองพันเหมือนเดิม
สองพัน
อ่ะโอเค
ราคาเพราะว่าดำไม่ไหว
อ่า
เดา
ไม่ได้ลงไม่ได้ละทีแรกจะทีแรกเนี่ยเมื่อตอนให้จองเนี่ยกะว่าหลังจากจองกันแล้วเนี่ยจะให้เช่าเนื้อนวะองค์ละห้า
<laughs> จะเพิ่มขึ้น
ห้า
ห้า
พัน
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 อ่าแล้วก็ส่วนในองค์หมื่นห้าเนี่ยสามหมื่น
นั้นสองหมื่น สามหมื่น
สามหมื่น
จริง
ตอนนี้เหลือห้าพัน
ใช่แต่คราวนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะและโอกาสของพวกมึงเลย
แต่มีแค่นี้นะหมดแล้วหมดเลยอาจารย์ไม่ให้
ไม่มี
ค่ะ
แน่นอน
ใครใครได้เลขที่หลุดจากนี่ไปนะเอามาถ่ายลงได้เลยเดี๋ยวกูจะตามไปตบไปคนเอาไปขาย
ปลอม โอเคต้องบอกก่อนนะครับพิฆเนศเนี่ย มันยังสร้างน้อยกว่าโจเหรียญโจซืออีกนะเหรียญ
ใช่
น้อยกว่า
หล่อโจ
ใช่
ทุกอย่างเลย
ซือเออต้องบอก
ใช่
น้อยกว่าทุกอย่างแล้วก็ทำยากกว่าทุกอย่าง
ก่อนนะ เพราะพวกโจซือพวกเนี้ย
กว่าจะเสกให้ได้ตามตำราด้วยโอ้โหยากมากขึ้นเขาลงห้วยเละเทะหมดอะ
ใช่
กว่าจะได้กันกว่าจะได้มาตามนี้นะข้างในเนี่ยเขย่าดัง
ค่ะ
ครับ
ข้างในฝังเหล็กไหล
ครับ
ฝังเหล็กไหลทุกองค์เลย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝาเนี่ยปิดด้วยเนื้อนวโลหะชนวน
อ่า
แล้วก็เชื่อมด้วยเงิน
เทียบด้วยเงินอืม
อืม
ต้นทุนในการทำเนี่ยค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะ
ครับผม
เอาเรื่องมาก